สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูต้องจิตจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยวันเด็กและวันครูนะคะ วันนี้สาระการเรียนรู้ที่เราจะเรียนรู้กันก็คือคำขวัญของวันครูนะคะ วันครูปีนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ให้คำขวัญกับคุณครูไว้ว่า พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคตนะคะ คุณครูมีความสำคัญอย่างไรนะคะ คุณครูนะคะมีหน้าที่นะคะในการอบรมสั่งสอนและให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ คุณครูมีหน้าที่อบรมสั่งสอนและให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ แล้วเด็กๆก็ต้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปทำภาระงานนะคะ การไหว้ครูหรือว่ากิจกรรมไหว้ครูนะคะ เราก็จะมีสิ่งที่เราต้องเตรียมเพื่อที่จะนำมาไหว้ครู นั่นก็คือ 1. ดอกเข็มนะคะ 2. ดอกมะเขือ 3. ข้าวตอก 4. หญ้าแพรกนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะที่จะให้เด็กๆได้ทำกันก็คือนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันไหว้ครูนะคะ คุณครูต้องจิตได้บอกไปแล้ว มีอยู่ 4 อย่างจำได้ไหมคะ 1 ก็คือดอกเข็มใช่ไหมคะ 2 ดอกมะเขือ 3 ข้าวตอก 4 หญ้าแพรกใช่ไหมคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ดูจากภาพนะคะ ว่าภาพไหนนะคะเป็นสัญลักษณ์ของการไหว้ครูนะคะ ก็ให้ขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ แล้วก็เขียนตามรอยประนะคะ ใต้ภาพด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครูต้องจิตรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ